ลัคนาราศีกุมภ์นะครับ ดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลัง 2567 ครึ่งปีหลังตรงนี้ของชาวลัคนาราศีกุมนั้น คุณได้ความพิเศษของดาวพฤหัสที่ไปอยู่ในเรือนที่ 4 ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์พฤหัส 4 ทรงศักดิ์แช่มช้อย นะครับ ไปอยู่ในเรือนที่ 4 ร่วมกับดาวมนุษยูแล้วเล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกุม <coughs> กระแอมนิดนึงต้องบอกว่า จะนำพาซึ่งโอกาสและความโชคดี มาให้ชาวลัคนาราศีกุม ใครที่จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆจะเริ่มงานก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ จะเป็นความสำเร็จที่อยู่บนการผลักดันของบุคคลในครอบครัวหรือคนใกล้ตัว ซึ่งก็ทำให้คุณเองนั้นมีความก้าวหน้าและโชคดีในเรื่องของการเงิน ประการที่1คือดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัสเนี่ยไปเป็นปทุมเกณฑ์แล้วก็ไปเล็งนะครับไปยังเรือนการงานไปอยู่ในเรือนพันธุมีโอกาสที่จะได้สิ่งใหม่ๆบ้านช่องยวดยานพาหนะที่ดงที่ดินคอนโดนะครับอยู่ในเกณฑ์นี้ทั้งหมด ดาวพฤหัสเองยังไปร่วมกับมนุษยูในเรือนที่4เรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงานมีโอกาสได้เริ่มงานเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆช่วงจังหวะครึ่งปีหลังตรงนี้จึงถือว่าเป็นครึ่งปีหลังที่ดี มากทีเดียวของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ กรกฎาคมนะครับจะได้รับการสนับสนุนจากคนใกล้ตัวจากคนรักคู่ครองจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการงาน มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรให้เกิดความมั่นคงนะครับแล้วก็สิงหาคมเนี่ยรายจ่ายจุกจิกเยอะ นะครับหรือช่วงนั้นใช้เงินมือเติบนะครับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย น่าจะเอฟของกระจายในช่วงประมาณเดือนสิงหาคม กันยาตุลานะครับการงานมีการขยับขยายก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็น นะครับดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ที่ทำมุมดีกับชาวลัคนาราศีกุมการงานจึงมีความก้าวหน้าขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์แล้วก็ช่วงพฤศจิกายนเป็นช่วงที่ดีมากนอกจากงานจะมีความสำเร็จแล้วยังทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้ามีชื่อเสียงจากงานแล้วก็ธันวาคมก็สบายๆแฮปปี้ความสำเร็จมีต่อเนื่องและคุณ จะได้นะครับทำงานอะไรแบบรวมกลุ่มเป็นทีมแล้วมีความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ สิ่งที่ผมอยากจะพูดตรงนี้อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการเงินครึ่งปีหลังตรงนี้ชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสจะได้ปลดหนี้บางอย่าง นะครับมีความรู้สึกเบาตัวขึ้นสบายใจขึ้นได้ปลดหนี้แล้วสบายใจมีความรู้สึกว่าการเงินมันคล่องตัวขึ้นหรือมีโอกาสที่จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องในบางส่วนของธุรกิจแล้วทำให้ชีวิตมีความสำเร็จมีเงินเก็บหรือมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นนั่นเองชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่ส่งผลกับชะตาชีวิตของคุณนะครับดาวใหญ่ๆเลยคือดาวพฤหัสนั้นนอกจากส่งผลดีในเรื่องของการงานและความเป็นอยู่ในเรื่องการเงินแล้วพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยตรงนี้ยังเป็นอะไรที่เหมือนณเมตตาไปไหนมาไหนมีคนส่งเสริมไปไหนมาไหนมีคนนิยมชมชอบผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเพราะพฤหัสมาจากเรือนการเงินแล้วก็เจ้าเรือนลาภเขาเรียกภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกเรือนกระดุมพระเรือนการเงินเรือนลาภก็คือเรือนลาภะนั่นเองนะครับไปอยู่ในเรือนพันธุมีโอกาสได้ขยับขยายที่อยู่อาศัยได้ยวดยานพาหนะใหม่ๆหรือได้ซื้อของใหม่ๆอย่างแน่นอน อย่างไรก็ดี อดที่จะอธิบายให้ฟังไม่ได้ว่าคู่ครองคนรักจะมีบทบาทในการผลักดันให้ชาวลัคนาราศีกุมมีความสำเร็จอย่างมากฉะนั้นสิ่งใดที่มาจากคนรักคู่ครองและมันมาเกี่ยวข้องกับลัคนาราศีกุมก็มักจะนำพาความสำเร็จมาให้อย่างน่าอัศจรรย์แล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีกุมเองที่สามารถที่จะจัดสรรปันส่วนในเรื่องการเงินได้ดียิ่งขึ้นกว่าช่วงครึ่งปีแรกแสดงว่าคุณจะ control เรื่องรายรับรายจ่ายได้อย่างดีในช่วงครึ่งปีหลังตรงนี้นะครับจะมีข่าวดีมีการเริ่มต้นที่ดีในเรื่องของการงานหรือใครบางคนที่ มี plan จะทำอะไรจดจ้องมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้เริ่มลงมือทำสักทีช่วงที่ดาวขยับย้ายตรงนี้แหละนะครับจะเป็นช่วงที่คุณได้ทำอย่างจริงจัง ชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวเสาร์ยังคงทับลัคนาอยู่ได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์เป็นอะไรที่มั่นคงแสดงว่าชะตาชีวิตของคุณครึ่งปีหลัง ถือเป็นครึ่งปีหลังที่มั่นคงยังนำพาความสำเร็จมาให้ชาวลัคนาราศีกุม อย่างดีนะครับ สุดท้ายนี้ นะครับชาวลัคนาราศีกุมเสาเป็นองค์เกณฑ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยเป็นปทุมเกณฑ์ทั้งองค์เกณฑ์ทั้งปทุมเกณฑ์สองดวงนี้ก็เหลือกินแล้วนะครับทำให้ชะตาชีวิตครึ่งปีหลังมีความสำเร็จมั่นคงขึ้นทำให้ชาวลัคนาราศีกุมมีความรู้สึกสบายใจ happy จะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ สบายสบายชิลๆแม่แต่ชาวกุมนี่เป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่ผมจะอันดับได้ว่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองอยู่เหมือนกันแต่ก็เชื่อว่าครึ่งปีหลังนี้คุณจะ จับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องตัวทีเดียวเพราะเงินทองก็จะเข้ามามากกว่าช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมานั่นเองซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีนะครับกับดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลัง 2567 ตรงนี้ไปก่อนสวัสดีครับ